วัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงจัดงานวันบุรพาจารย์ ประจำปี 2562 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณของอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งและเจ้าผู้ครองนครน่าน ที่พุทธมณฑลศาลาหลวงวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงตำบลเมืองครับ ตำบลม่วงตึดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านมีการจัดงานวันบุรพาจารย์ประจำปี 2564 ถวายมุทิตาจิต พระชยานันทมุนี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงในโอกาสที่มีอายุวัฒนมงคลครบ 52 ปี 36 พรรษา อีกทั้งเพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งทุกรูปทุกนามและอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าผู้ครองนครน่านในโอกาสนี้พระชยานันทมุนีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงและคณะศิษยานุศิษย์ได้มอบทุนการศึกษาแก่พระนิสิตสามเณรนักเรียนนักศึกษาจำนวน 179 รายในพื้นที่จังหวัดน่านที่มีความตั้งใจเล่าเรียนอันจะเกิดผลดีต่อครอบครัวสังคมได้ในอนาคตเพื่อให้ภิกษุสามเณรและเยาวชนเหล่านี้จะได้นำความรู้ต่างๆในการศึกษาเล่าเรียนกลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้ก้าวหน้าต่อไปและในช่วงบ่ายของวันเดียวกันได้จัดพิธีปล่อยปลาท้องถิ่นจำนวน 200,000 ตัว สำหรับวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้งวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติชุมชนบ้านหนองเต่าแช่แห้งจัดงานวันบุรพาจารย์ในวันนี้ขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีทำบุญอุทิศแด่อดีตเจ้าผู้ครองนครน่าน อดีตเจ้าผู้สร้างเวียงภูเพียงแช่แห้งอดีตเจ้าอาวาสพระธาตุแช่แห้งทุกรูปครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ตลอดถึงให้ความอุปถัมภ์วัดพระธาตุแช่แห้งในการจัดงานวันบุรพาจารย์ในวันนี้โดยกิจกรรมจัดให้มีพิธีทักษิณานุปทานอุทิศแด่อดีตเจ้าผู้ครองนครน่านอดีตเจ้าผู้สร้างเวียงภูเพียงแช่แห้งอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งทุกรูปพิธีมุทิตาจิตวันทำบุญครบรอบอายุวัฒนมงคลพระชยานันทมุนีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวง เจ้าคณะอำเภอภูเพียงพิธีมอบทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบได้นักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกพิธีมอบทุนการศึกษานักเรียนที่มีผลการเรียนดีมีความประพฤติเรียบร้อยของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดน่านสำนักพระพุทธศาสนาศึกษาวัดพญาภู นิสิตวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติและทายาทเจ้าหน้าที่ศาสนการและทายาทครูเจ้าหน้าที่บุคลากรโรงเรียนพระปริยัติธรรมมีพิธีทอดผ้าป่ามหากุศลขึ้นเพื่อจัดตั้งเป็นกองทุนมูลนิธิพระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งพิธีมอบโรงเย็นเพื่อสาธารณสงเคราะห์บ้านหนองเต่าแช่แห้งการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงวิทยาลัยสงฆ์นครน่านเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธาตุแช่แห้งคณะศรัทธาบ้านหนองเต่าแช่แห้งหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์เป็นอย่างดียิ่ง ส่วนในช่วงบ่ายก็ได้มีการปล่อยปลาจำนวน 200,000 ตัวลงสู่แม่น้ำน่านเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาโดยได้รับความอนุเคราะห์พันธุ์ปลาจากกรมประมงจังหวัดน่านจำนวน 200,000 ตัวลงสู่แม่น้ำน่านเพื่อเป็นการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปลาโดยได้รับความอนุเคราะห์จากกรมประมงจังหวัดน่านที่บริเวณท่าน้ำชุมชนบ้านดอนแก้วตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ทำให้การจัดงานในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย News 24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน